สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณลูกค้าดีๆ ที่ลูกค้านำ isuzu DMAX ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ มาติดเป็นตัวของหุ้มเบาะหนังแท้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เผื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลายๆคนนะครับ อันนี้คือหุ้มเบาะคู่ตัวแบบเดิมๆ ที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ หรือยังไม่ได้หุ้มนั่นเอง ตัวของเขานะครับจะเป็นผ้าเลยทำให้มันดูแลรักษาความสะอาดได้ยากมากๆนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้งานไปนานๆ มันก็จะเก็บน้ำเก็บฝุ่นมีกลิ่นนั่นเอง ลูกค้าก็เลยอยากเปลี่ยนให้มันเป็นหุ้มเบาะ หนังนะครับ โดยการเอาผ้าออกนะครับ แล้วก็หุ้มหนังใหม่ลงไปนะครับ ลูกค้าหลายๆ คนมักถามว่าทำไมถึงต้องเอาผ้าเดิมออกด้วย หุ้มทับไปเลยได้ไหม หนึ่งก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราเอาผ้าเดิมอยู่นะครับ ความเข้ารูปเนี่ยมันจะไม่กระชับหรือมันจะไม่แนบนั่นเอง เวลาเราหุ้ม โดยไม่ผ่านอะไรนะครับ คือหุ้มหนังแล้วเป็นเบาะเลยเนี่ย มันจะเข้ารูปแบบนี้เลย ตัวนี้นะครับจะเป็นงานของปี สองพันยี่สิบสอง ดูยังไงว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสอง หนึ่งนะครับ ตัวของตะเข็บเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นของตัว สองพันยี่สิบสอง แต่ถ้าเป็นงานล้นๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปีของ สองพันยี่สิบ เนาะ มันเบาะต่างกันเล็กน้อย แต่ผมแนะนำว่าไหนๆลูกค้าก็ออก สองพันยี่สิบสอง แล้ว เราทำเบาะให้เหมือนตัวของ V-Cross สองพันยี่สิบสอง จะสวยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวถ้างานเสร็จแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ isuzu DMAX ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ ก็ติดเป็นตัวของ หุ้มเบาะหนังแท้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เผื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลายๆคนนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกให้มีความใกล้เคียงกับ ตัว V-Cross ให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องสีนั่นเอง ตัวนี้นะครับจะเรียกได้สองสีดำด้ายครีม หรือดำด้ายขาวนั่นเอง แต่ตัวนี้นะครับด้ายจะออกสีขาวมากกว่านะครับ คล้ายๆกับตัว V-Cross ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ เข้ารูปตรงรุ่นแบบนี้เลย ส่วนหลายๆคนมักถามว่าเมื่อกี้ได้ยินคำว่าหุ้มเบาะหนังแท้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไง หน้าสัมผัสของเขาทั้งหมดนะครับ ตรงเนี้ย หรือตรงที่เราโดนจุดสัมผัส ตัวของเขาเองนะครับ จะเป็นหนังแท้นะครับ ส่วนข้างหลังเบาะจะเป็นหนัง พี วี ซี ข้อดีของแบบนี้คืออะไร หนึ่งนะครับ ได้เรื่องความคุ้มค่า สองนะครับ ได้การนุ่มสบายจากหน้าจากหน้าสัมผัสทั้งหมด สามนะครับ คือเวลาเราเอากระเป๋านะครับ ที่มันจะมีกระเป๋าในการเก็บน้ำนะครับ หรือเก็บของอย่างเงี้ย เราสามารถใช้กระเป๋าได้ปกติเลย เพราะ พี วี ซี นะครับ ตัวของเขาโดนน้ำแล้วจะไม่ด่าง ไม่เป็นอะไรเลย เนื้อปกติ แต่หนัง พี วี ซี เนี่ย ข้อเสียของมันคือความละเอียดของหนังอะ มันสู้กับหนังแท้ไม่ได้ อันเนี้ยเห็นค่อนข้างชัด เนี่ยครับ หนังสองตัวเนี้ยไม่เหมือนกันเนาะ แต่ใกล้เคียงแต่เวลาเรานั่งไปแล้วเนี่ยความนุ่มความสบายนะครับ แตกต่างกันมากๆ แล้วก็ตัวของที่เก็บของนะครับ หรือกระเป๋าเดิมๆนะครับ อยู่ครบรวมไปถึง แอร์แบ็ก นะครับ ก็ทำงานได้ปกติเลย อันนี้เป็นแถวสองเดี๋ยวผมเปิดมุมวายให้ดูนะครับ นี่ เข้ารูปแบบนี้เลย แล้วตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องใช้งานกันว่าตรงกลางเนี่ยสามารถวางวางแก้วได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เข้ารูปทุกจุดเลยเนี่ย ไม่ต้องกลัวเรื่อง ที่จะใช้งานอะไรไม่ปกติหรือสิ่งที่มีหนังเลยออกมา อันนี้นะครับ บางคนน่ะเขาอยากได้รถที่มันเป็นรุ่น เริ่มต้นหรือบางทีเขาเอาออกมาแต่งเองในลักษณะที่เขาชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะว่าลูกค้าเนี่ยบางทีเขาอยากเป็นจอ Android นะครับ เอามาติดพรมเอง เอามาติดหุ้มเบาะเองอย่างเงี้ยนะครับ อัปเกรดให้มันเป็นรุ่นท็อป ให้มันสวยได้ต่างตามใจเราอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้เนาะก็ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์เข้ามาได้นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริงๆครับ